คุณธรรมเลิศล้ำ ก้าวนำวิชาการ สร้างสรรค์งานฝีมือ ยึดถือสามัคคี ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ วิทยาลัยการอาชีพปราณบุรี อาชีวศึกษาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ เปิดทำการเรียนการสอนหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส หลักสูตรอาชีวศึกษาและมัธยมศึกษาตอนปลายหรือทวิภาคี หลักสูตรเชื่อมโยงหลักสูตรขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษา และหลักสูตรสะสมหน่วยกิต หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช มีดังนี้ สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาวิชาการโรงแรม สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ สาขาช่างไฟฟ้ากำลัง และสาขาช่างยนต์ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส มีดังนี้ สาขาวิชาการบัญชี สาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล สาขาวิชาการโรงแรม สาขาอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรม สาขาไฟฟ้า และสาขาเทคนิคเครื่องกล หลักสูตรอาชีวศึกษาและมัธยมศึกษาตอนปลายหรือทวิภาคี ร่วมกับโรงเรียนยางชุมวิทยา และโรงเรียนเมืองปราณบุรี ในสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาวิชาช่างยนต์ และสาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง หลักสูตรเชื่อมโยงหลักสูตรขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษา ร่วมกับโรงเรียนปากน้ำปราณวิทยา และหลักสูตรสะสมหน่วยกิตร่วมกับโรงเรียนบ้านศาลาลัย และโรงเรียนบ้าน300ยอด ปัจจุบันจำนวนนักเรียนระดับชั้นปวช ภาคปกติ 200 คน ทวิศึกษา 140 คน และสะสมหน่วยกิต 100 คน รวมทั้งสิ้น 440 คน ระดับชั้นปวส ทวิภาคี 140 คน ระบบเทียบโอนความรู้และประสบการณ์ 120 คน รวมทั้งสิ้น 280 คน รวมจำนวนนักเรียนนักศึกษาระดับชั้นปวช และปวส ทั้งสิ้น 720 คน บริหารงานโดย ดร.สุกัญญาสุขฐาน ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพปราณบุรี นายนพรตุ่มอ่อน รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายธำรงนิตยวัน รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นายธนพัฒน์เชียงทอง รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ และนายอัครชัยขวัญชื้น ตำแหน่งครู ทำหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้าราชการครูจำนวน 6 คน พนักงานราชการจำนวน 7 คน ครูพิเศษสอนจำนวน 16 คน เจ้าหน้าที่จำนวน 13 คน พนักงานขับรถจำนวน 2 คน นักการภารโรงจำนวน 5 คน และยามรักษาการจำนวน 3 คน รวมผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 56 คน รางวัลที่ได้รับจากการแข่งขันทักษะวิชาชีพ ทักษะพื้นฐาน องค์การมาตรฐานดีเด่น และสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ วิทยาลัยการอาชีพปราณบุรี ได้เป็นตัวแทนอาชีวศึกษาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เข้าร่วมการแข่งขันระดับภาค ภาคกลาง โดยมีรางวัลดังต่อไปนี้ 1. รางวัลชนะเลิศทักษะงานยานยนต์ดีเซล ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาเทคนิคเครื่องกล 2. รางวัลชนะเลิศทักษะงานปรับอากาศยานยนต์ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาเทคนิคเครื่องกล 3. รางวัลชนะเลิศ ทักษะประกอบและตรวจซ่อมเครื่องขยายเสียงเคลื่อนที่ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ การแข่งขันทักษะพื้นฐาน รางวัลชนะเลิศ การประกวดร้องเพลงสากลหญิง รางวัลชนะเลิศ การประกวดดนตรีไทย ระนาดเอก รางวัลเหรียญทองดีเด่น องค์การมาตรฐานดีเด่น องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยการอาชีพปราณบุรี ระดับอาชีวศึกษาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ประจำปีการศึกษา 2563 รางวัลที่ได้รับจากการประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ ระดับอาชีวศึกษาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 1. รางวัลชนะเลิศ สิ่งประดิษฐ์ประเภทที่ 1 สิ่งประดิษฐ์ด้านพัฒนาคุณภาพชีวิต กระเป๋าใส่ถุงปัสสาวะ 2. รางวัลชนะเลิศ สิ่งประดิษฐ์ประเภทที่ 3 สิ่งประดิษฐ์เพื่อการอนุรักษ์พลังงาน เครื่องอบแห้งปลาด้วยระบบการกระจายความร้อน และแผ่รังสีความร้อน และลมร้อนด้วยพลังงานทดแทนโซลาร์เซลล์ 3. รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 การประกวดสิ่งประดิษฐ์ประเภทที่ 4 สิ่งประดิษฐ์ด้านผลิตภัณฑ์อาหาร ข้าวเกรียบมะพร้าวเสริมน้ำนมข้าวกล้องงอก 4. รางวัลชนะเลิศการประกวดสิ่งประดิษฐ์ประเภทที่ 5 สิ่งประดิษฐ์ด้านหัตถศิลป์ หัตถศิลป์ถิ่นกะลา 5. รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 การประกวดสิ่งประดิษฐ์ประเภทที่ 8 สิ่งประดิษฐ์ด้านเทคโนโลยีชีวภาพ ลังไหมขัดหน้าชุบสบู่สาหร่ายพวงองุ่นและใบขลู่ วิทยาลัยการอาชีพปราณบุรีจะมุ่งมั่นผลิตและพัฒนานักเรียนนักศึกษา เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงาน และยกระดับการพัฒนาเพื่อความเป็นเลิศด้านการเรียนและอาชีพ เพิ่มศักยภาพให้ทัดเทียมมาตรฐานสากล และมีทักษะชีวิตที่พร้อมปรับตัวให้เข้ากับทุกสถานการณ์ ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 นี้อย่างแข็งแกร่ง มั่นคง และยั่งยืน พวกเราจะมุ่งมั่นและพัฒนานักเรียนนักศึกษาเต็มความสามารถและศักยภาพของพวกเรา เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพปราณบุรี มีความรู้ความสามารถทัดเทียมมาตรฐานสากล และเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม และมีจิตอาสา ดังปรัชญาวิทยาลัยที่ว่า คุณธรรมเลิศล้ำก้าวนำวิชาการสร้างสรรค์งานฝีมือยึดถือสามัคคี
คุณธรรมเลิศล้ำก้าวนำวิชาการสร้างสรรค์งานฝีมือยึดถือสามัคคี